สวัสดีครับ นะฮะก็พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Local Forest ครับ Local Forest เนี่ยแปลว่าป่าไม้ในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ช่องนี้เนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวในแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามป่าหญ้าป่าเขาต่างๆ กิจกรรมที่ พวกเราคนบ้านนอกนั้นจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้ฮะเราก็เดินทางอยู่ในเขตของอำเภอเขาชะเมานะครับ เพื่อที่จะไป ป่าเป็นเป็นป่าโปร่งป่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะไปดูนกกระทาทุ่งกันว่า วันนี้เขามีเสียงขันไหมนะครับ เราก็จะไปสำรวจแล้วก็จะไปใช้กิจกรรมแบบที่ชาวบ้านเขาทำกันนั่นก็คือการการต่อนกกระทาทุ่งนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ พอได้มาเราก็จะปล่อยเขาไปทำสัญลักษณ์ปล่อยให้เขา ไปขยายพันธุ์ต่อ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับที่เราจะไป จุดหมาย ที่เราจะไปดูนกกระทาทุ่งกันนะครับ ผมก็เป็นสองข้างทางจะเป็นป่ายางนะครับ เงียบสงบครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ครับผมก็ผ่านไปแล้วครึ่งวันนะครับ เราก็ยัง ไม่เจอ นกกระทาทุ่งเลยนะครับ แอบได้ยินเสียงอยู่แต่ว่ายังยังไม่สามารถที่จะจับตัวถ่ายรูปได้นะครับ ก็ยังคงหาเป้าหมายต่อไปแล้วเดี๋ยวก็จะให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับผมพี่น้องฮะตอนนี้ครับเราก็มาอยู่หมาย หมายนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ปักตะข่ายหรือว่า บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าซิงนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณสิบหลัง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่หลบนะครับ ให้นกต่อทำงาน เพื่อเช็คดูว่าหมายนี้นั้นมีนกป่าหรือไม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่ นกต่อนะครับขันโต้กับ นกป่านะครับ พี่น้องครับ หลักนี้เนี่ยเราใช้เวลาร่วมๆชั่วโมงนะครับ เพราะว่าโต้กันนานมาก เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนนี้นกป่าเงียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยมากครับพี่น้อง เอาครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ ผมได้ยินเสียงพืชพลาดครับ พี่น้องครับ เรื่องจริงครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับนี่ครับ โอ้โหสวยครับ เสียงดีด้วยนะครับ อือหือ สะพายครับ นี่ครับพี่น้องครับโฉมหน้านะครับ เสียงขันที่ เราเห็นในคลิปนะครับ นี่ได้ตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจับ เขานะครับ ไปปล่อยอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่ออนุรักษ์แล้วก็ให้ขยายพันธุ์นะครับ เป็นลำดับต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับ ผมช่อง Local Forest ครับผม สวัสดีครับ